โหยหมื่นห้ากำไร แม่ง โคตรคุ้ม ดู แจกของไปเลย ตายค่ะ แน่จริงสองหมื่นดีแน่จริงสองหมื่นดี
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย พี จี นะคะ ชื่อเกมชื่อว่ากัปตัน Bounty นะคะอ่ะโอเคมาเราเข้าสู่ตัวเกมกันเลย วันนี้นะคะมากับทุน
Okay.
หกสิบห้า บาทนะคะ ก็มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุน หกสิบห้า บาทนะคะ แต่บอกก่อนนะว่าคลิปนี้นะคะ ได้เสียเราไม่ซีเรียสเนาะเรามาทำคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มาดูกันนะคะ จะเป็นยังไงนะ วันนี้ขอมาดูตารางตาจ่ายละกันนะคะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมา bet ห้าบาทจัดไปนะคะทุนหกสิบห้าท่านผู้ชมนะคะ มาดูกัน เฮ้ยอย่าบอกนะเปิดแรกมา scatter เข้าไอ้บ้าเอ้ยสุดจัดโอ้โหกัปตันแจกโคตรหนัก โอ้โหมาไปดูกัน อืม มาดี รออะไรล่ะฮะท่านผู้ชม สวยฮะ โอ้โห โคตรเอา เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ โอ้โหเท่าไหร่ท่านผู้ชมรางวัลก้อนโตด้วยสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ว้าว มาไปลุ้นกันต่อนะคะ ฟรีเกมของเราจะเป็นยังไงนะคะ จัดไปฮะ อืม มาดีนาฬิกา อือ โอ้โห ร้อยสามสิบสี่บาท อึ๊บ สวย อือ มาดิฮะ บ้าบอไปแล้ว สุดจัดท่านผู้ชม โอ้โห โคตรเอาว่ะ อือ มาดิฮะ คูณสิบห้ายาวๆไปเลย สิบห้ายาวๆไปเลย โอ้ย ของเท่ท่านผู้ชมเกือบพันหรอ ห้าร้อยหกสิบสามบาท โอ้ตกใจนึกว่าไม่ได้เกือบพันแต่ได้ยอดรวมนะท่านผู้ชม เออ เออ มาดิ โอ้โห โอ้โห รวมรางวัลกันนะคะ หนึ่งพันสิบสอง บาทท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวเราไปเพิ่ม bet เลย สิบ บาทนะคะ อือสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ โอ้โห บ้าเอ้ย ห้าพัน ดอกเดียวรู้เรื่อง เออ กัปตันมาดอกเดียวรู้เรื่อง ห้าพันเจ็ด บาท โอ้ อะไรวะ เออ นี่ bet สิบบาทแล้วเนี่ย เออโห สำหรับใครนะที่อยากจะเข้ามาลองเล่นหรืออยากเข้ามาสอบถามก็สามารถนะคะ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ทางเราก็ยินดีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะโอ้โหเมื่อกี้นี้นะกัปตันมาท่านผู้ชม ห้าพัน นะมึง เฮ้ย โอ้โห เกินไปหรือเปล่า โอ้โห กัปตันมาอีกแล้ว หกพันสามร้อยยี่สิบเก้า บาท โอ้โห เฮ้ย งง งงนะอืม ไปต่อว่ะ ฮะ โคตรงงเลยเมื่อกี้นี้ท่านผู้ชม โอ้โห แม่งเอาเรื่องว่ะ โห เกินไปหรือเปล่า อันตรายเนี่ยกัปตันเนี่ย โห แจกโคตรหนักเลยอะ สามร้อยห้าบาท ท่านผู้ชม ทุนหกสิบห้าบาท กำไรหมื่นกว่าบาทอะ เกินไปหรือเปล่า กัปตัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ สองพันห้าร้อยเก้า บาท โหย หมื่นห้ากำไร แม่ง โคตรคุ้ม ดู แจกโหดไปเลย
Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch the
เออแน่จริงสองหมื่นดี แน่จริงสองหมื่นดี เฮ้ยชึบยังไง scatter โอ้โห ยังไงฮะ ตัวที่สี่จะมาหรือเปล่า เฮ้ย มันมาจริงว่ะท่านผู้ชม ไปลุ้นกันนะเอออีกสิบหมุนฟรีนะ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไปจ้า โอ้โห สามร้อยสิบห้าบาท เฮ้ย สุดจริงๆเกมนี้ อื้อหือ มาดิ เออหือ จัดไปฮะท่านผู้ชม จัดไปดิฮะ คูณสิบห้า อือ สิบห้ายาวๆไปเลย สุดสุดสุดจริงๆ สุดในรุ่น อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดบาท ไปเลยห้าหมุนฟรี อือ อือ <laughs> มา ปึ๊บ รอบสุดท้าย อือได้อยู่ โอ้โห มารวมรางวัลกันนะคะ ได้มา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท อ่ะ โอเค ได้อยู่นะท่านผู้ชม โอ้โห คอมโบอยากโหดเลยนะคะ กัปตันแจกโคตรปังทุนหกสิบห้าบาท ได้มาเกือบ สองหมื่น อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยละกัน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า